ผมอยากให้ทุกๆคนเปิดใจแล้วก็เปิดรับแล้วก็ได้รู้จักกับรสชาติใหม่ๆของซีรีส์วายซึ่งอันเนี้ยเราพยายามตั้งใจปรุงมันอย่างดีที่สุดสำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็สำหรับแฟนคลับ น้องๆนะครับ
อืม
maxnat หรือแฟนคลับคนอื่นๆที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจและทุกๆการ support เลยนะครับแล้วก็ทีมงาน happy มากๆแม้กระทั่งทุกๆคอมเมนต์เรา take ทุกคอมเมนต์แล้วก็เรารู้สึกว่าเราต้องขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่ครั้งแรกของการเปิดตัวที่ทำโปรเจกต์นี้จนกระทั่งถึงตอนนี้มันใกล้แล้วครับที่จะได้ชมกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบในสิ่งที่เรามีส่วนร่วมกันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันเกิดมาพร้อมๆกันครับ
ครับถ้าไม่ชอบก็ขอโทษ
<laughs>